ก็เป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วคราวนี้ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสแล้วเกิดอุบัติเหตุฟันเลยหักพอฟันหักวินาทีแรกคือความมั่นใจสูญเสียไปเลยเพราะว่า มันตื่นตระหนกแล้วก็เลยต้อง รีบไปหา ร้านหมอฟันที่เร็วที่สุดเพราะมันเป็นฟันหน้าซึ่งทำให้เราขาดความมั่นใจไปเลยเฟลไปเลยทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุขเลยก็เลยหาร้านหมอฟันที่ใกล้ที่สุดก็เลยขับรถไปย่านย่านหนึ่งแถวๆบ้านเราก็เห็นร้านแล้วแต่ตอนนั้นด้วยความที่เราตื่นก็เข้าไปแต่เห็นแล้วว่า มันไม่ค่อยทันสมัยแล้วก็ร้านมันเล็กมากแต่ด้วยความที่เราอยากได้ฟันใส่ชั่วคราวไปก่อนตอนนั้นไม่คิดว่าดีหรือไม่ดีเพราะเราไม่มีความรู้ไม่มีความรู้ก็เลยตัดสินใจทำไปก่อน แต่สุดท้ายก็มีปัญหา หลังจากนั้นทำไปปุ๊บมันมีหนองที่รากฟันเทียมครับมีเหงือกบวมที่รากฟันเทียมตรงหนอง ก็เลยแบบ ไม่ไหวแล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจในในในคลินิกนั้นแหละก็เลยปรึกษาพี่สาวปรึกษาหลายๆคนจนมาเจอหลานสาวลืมนึกไปว่าหลานสาวเป็นหมอฟัน ก็ความรู้สึกว่าอ้าวทำไมไม่โทรหา หลานสาวหลานสาวก็เลยแนะนำอาจารย์มงคล ที่ บี เอฟ ซี บอกมาที่นี่เลยเขาเป็นอาจารย์ด้วยที่จุฬาแล้วก็อาจารย์น่ารักมากก็เลยตัดสินใจลองมาปรึกษาอาจารย์
ผมมีเคสมาเล่าให้ฟังนะครับ คงฟังรีวิวคนไข้ละ คนไข้ที่เล่าเนี่ยเขามีปัญหามาโดยฟันหน้านะครับ มีการฝังรากเทียมโดยถอนฟันใส่รากเทียมมีฟันชั่วคราวแล้วบวม พอมาถึงเราเนี่ยรากเทียมมันโยก ขันออกง่ายๆเลยครับ เพียงแต่ว่าจากภาพสามมิติแล้วก็การตรวจเนี่ยเราพบว่าด้านหน้าไม่มีกระดูกละ สังเกตเครื่องมือนะครับ เวลาเครื่องมือเข้าไปเช็คเนี่ยไอ้ตัวปลาย curette สามารถที่จะกระทุ้งเหงือกเป็นตุงๆออกมาได้เลย ตอนนั้นผมต้องทำความสะอาดเขาเรียกทำความสะอาดเบ้าฟันซะก่อน เนื้อเยื่ออักเสบทำต่างๆ เอาออกให้หมด เสร็จแล้วเราตัดสินใจที่จะใช้ แพ็คหลุมเนี่ยด้วยชิ้นคอลลาเจนครับ ด้วยเหตุผลว่าเราอยากให้รูเนี้ยมีเลือดมาอุ้มเร็วขึ้นนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยหวังว่าเนื้อเยื่อใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือเหงือกจะขึ้นมาเต็มความสามารถเท่าที่มี ผ่านไปประมาณใกล้ สี่ เดือนครับ เห็นได้เลยว่าสภาพเหงือกหวำไปนิดหน่อย แล้วก็ภาพถ่ายสามมิติชุดใหม่เนี่ยกระดูกยังขึ้นไม่ได้สมบูรณ์นัก ขณะเดียวกันครับ ภาวะตอนนี้เราเลยวางแผนฝังรากเทียม เพราะเต็มกำลังแล้วครับกับสภาพดั้งเดิมที่กระดูกหายไป เราเปิดเหงือกครับ เคสนี้ถ้าเป็นคุณหมอทำงานนะครับ ต้องวางแผน flap design ให้ดีครับ ส่วนตัวเนี่ยวางแผนเขาเรียก crestal incision ค่อนไปทาง lingual นะครับค่อนไปทางด้านหลังเพื่อทำงานเห็นฐานกระดูกทั้งหมด แล้วก็ลง vertical incision line ก็คือลงมีดนะครับเฉียงขึ้นไปทางเหงือกนะครับขึ้นไปถึงชั้นที่เรียกว่าเป็น movable mucosa reflect เหงือกแบบ full thickness นะครับ เพื่อที่ให้ flap ยืดหยุ่นและเห็นบริเวณทำงานทั้งหมด จากนั้นก็เริ่ม process ของการเจาะเพื่อจะใส่รากเทียมครับ Tip and trick ตัวหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือว่าคุมมือให้ดีครับ เพราะว่าเคสที่กระดูกบางตั้งหลักไว้ก่อนว่านาทีนี้ยังไงเราต้องเหลือกระดูกด้าน lingual ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล กระดูกในส่วนของด้าน labial ไม่พออยู่แล้วครับ ยังไง thread ก็จะโผล่เพราะฉะนั้นกระดูกก็จะแหว่งไปในช่วงพูดง่ายๆ coronal third หรืออาจจะถึง middle third ของตัวความยาวรากเทียมที่เราตั้งใจจะใช้ diameter สามจุดห้า และ L สิบสาม มิลนะครับพอเราเจาะได้หลุมขนาดที่ต้องการคุมมือให้ดีครับ เพราะเราตั้งใจอยากจะให้รูสกรูเปิดทางด้าน palatal นะครับเรา drill ตาม step ที่จะเป็นนะครับ จากนั้นครับเราตั้งใจว่าเราจะใส่รากเทียมนะครับโดย subcrestal นิดหน่อย เปรียบเทียบภาพครับหลังจากที่เรา clean socket ทั้งหมด preparation ทั้งหมด เรารู้แล้วครับว่าถ้าเราสังเกตดู contour ของกระดูก เราต้องปลูกกระดูก ก่อนจะปลูกกระดูกเราใส่รากเทียม ปัจจุบันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่จะปรับผิวรากเทียมนะครับด้วยการเข้าเครื่อง plasma treatment มันจะชอบเลือดมากขึ้น สังเกตครับเวลาใส่รากเทียมเข้าไปเนี่ยเลือดจะอสูงขึ้นมา แปลความว่าเขาเรียกเคลือบของเลือดเมื่อมาเคลือบกับผิวของรากเทียมได้สนิทดีเนี่ยเซลล์กระดูกก็เท่ากับเริ่มทำ close contact กับผิวรากเทียม เช็ค stable ครับ ตอนนี้เราใส่รากเทียมตั้งใจให้ subcrestal ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง มิล ในขณะเดียวกันครับ ผมใช้ตัว healing abutment ทำหน้าที่ครับในลักษณะเหมือนกับว่าเป็น framework ให้กับ bone graft ที่ผมจะปลูกกระดูก เพื่อเป็นโครงในการที่จะได้กระดูกใหม่ขึ้นมา ในขณะเดียวกันผมเช็คเหงือกเช็ค flap ครับว่ามันยืดหยุ่นเพียงพอไหมในการที่จะทำ primary closure นะครับเมื่อมันไม่พอผมก็ลง vertical incision เพิ่มลึกขึ้นไปครับ แต่ขณะเดียวกันลงถึง bone นะครับ แล้วที่สำคัญคือจำเป็นที่จะต้อง reflect flap ขึ้นไปให้สูงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อจะได้ความยืดหยุ่นมากขึ้น จากนั้นครับเมื่อได้ตำแหน่งขึ้นไปสุดตามที่ต้องการ เราจะยืด flap ด้วยการทำ excision หรือทำ scoring ส่วนของ periosteum ครับ หา blade คมๆนะครับ ถ้าดั้งเดิม blade มันทื่อแล้วเปลี่ยน blade ใหม่ครับ จิกหรือกรีดเข้าไปลึกครับ โดยเฉลี่ยประมาณสัก หนึ่ง มิลแถวๆ ไม่เกิน สอง มิลนะครับ ฐานเนี่ยมันจะมีความหนาของ connective tissue อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยลึกประมาณนี้จะได้ความยืดของเหงือก หรือความยืดของ flap เพิ่มขึ้นค่อนข้างดีครับนะครับ เราทำ excision scoring โดยเราก็ประเมินดูนะครับว่าลึกนะครับอยู่ในขนาดที่เราอยากได้หรือเปล่า จากนั้นก็เช็ค flap ครับ เวลาที่มันยืดได้ดีเนี่ยอย่างน้อยมันควรจะ overlap ไปถึง palatal tissue ครับ เคสนี้ผมปลูกกระดูกครับ โดยเจาะเลือดมาปั่น แล้วผสมกับ particulate bone นะครับ แล้วก็จากนั้นครับ เราก็ปั่นได้ไฟบินมาทำหน้าที่เหมือนเหมือนเป็น membrane แต่ขณะเดียวกันครับ เคสนี้เนื่องจาก defect มันใหญ่ ผมก็เลยอาศัย collagen membrane ด้วยอีกแรงหนึ่งเพื่อหวังว่าจะป้องกัน soft tissue นะครับเข้าไป แทรกแซงการสร้าง bone ใหม่กับบริเวณที่ผมทำ bone graft เทคนิคตัวหนึ่งก็จะตัดเป็นแผ่นให้ได้รูปร่างที่เหมาะสมเพื่อส่วนปลายที่ผอมจะอยู่บน crestal และ track ไปทางด้าน palatal Sticky bone ข้อดีที่ผมชอบจากการเจาะเลือดแล้วมาผสมกับ fibrin glue กับ particulate bone ก็คือมันโมได้ครับ คือมันจะสามารถเป็นก้อน สามารถสร้างความหนา แล้วก็อยู่ในลักษณะควบคุมความโค้งป่องของมันได้ค่อนข้างดี ที่สำคัญเลยมันก็จะมี fibrin network เพื่อที่จะช่วยให้โฮมนะครับลักษณะของตัวกระดูกอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน และป้องกัน soft tissue cell ingrowth เข้าไป pack membrane ครับ แล้วก็ลงลักษณะของ rich fibrin คลุมอีกทีหนึงนะครับ จากนั้นครับปิด flap ครับ กรณีปิด flap ตัวนี้เทคนิคตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้ครับ คือการเย็บด้วยใช้ modify horizontal mattress suture ลักษณะแบบนี้เนื่องจากว่าเราต้องการยืด flap และอยากให้มี primary closure ตลอดการรักษา เพราะฉะนั้นลักษณะของการเย็บนะครับเพื่อที่ hold flap สองข้างให้อยู่ด้วยกันแบบ firm ดีพอสมควร เทคนิคการเย็บก็สำคัญครับ บางครั้งการเย็บเพียงจุดเดียวนะครับหลังจากเรายืด flap ได้ดีพอสมควรแล้ว ที่เหลือจะเป็น interrupted suture หรือ simple knot ธรรมดาไม่ติดครับนะครับแต่แน่ใจได้นะครับว่าลักษณะที่เวลาเราคิดว่าจะเย็บ flap flap ต้อง free of tension เพราะฉะนั้นต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นว่าถ้า flap ยังยืดหยุ่นไม่พอ เป็นไปได้ครับที่เราอาจจะต้อง extend vertical incision line หรือ reflect labial flap แบบ full thickness เพิ่มขึ้น สังเกตครับพอเรา suture นะครับ hold flap นะครับดึงไหมขึ้นทั้งสองฝั่ง เราจะพบได้ว่า flap ถูกรั้งเข้าหากันอย่างสนิทดีครับนะครับหลังจากนั้นเราก็เย็บปิดตามขั้นตอนนะครับจากนั้นเราก็เริ่มประเมินดูครับว่าเคสนี้พอเราเย็บตรงส่วนของ crestal incision จบ เราต้องเก็บตรงข้างๆครับ เทคนิคของการเย็บทางด้าน vertical incision line เนี่ยผมมักจะเอาฝั่งที่เป็น anchor คือฝั่งจากซี่หนึ่ง สอง ไปหรือจากฟันฝั่งฟันหน้าที่เราไม่ได้เปิด flap เนี่ยอยู่ต่ำเป็นลักษณะ more apical กว่ากรณีของ labial flap ที่เราเปิด มีลักษณะของ flap ที่เราเปิดเหมือนเป็น coronal advancement flap ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเฉียงนะครับจาก anchor ที่เป็น more apical ขึ้นมา more coronal กับส่วนที่เป็น movable flap เนี่ยมันเท่ากับว่าเรากำลังดึง flap ขึ้นมาข้างบนด้วย ลักษณะแบบนี้ครับจะช่วยเสริมกัน สอง แรง แต่เวลาเย็บสองข้างต้องพยายามเรียกว่าจัด balance นิดหน่อยนะครับ ไม่ตึงรั้งจนเกินไป ที่จะทำให้ flap อีกข้างเนี่ยอยู่ในภาวะที่เปิด ขณะเดียวกันครับ ถ้าสังเกตลักษณะของ vertical incision line ครับ จะมีฐานที่ค่อนข้างกว้าง เป็น wider base เมื่อเทียบกับบริเวณ crestal area เพราะเราต้องการ blood supply ที่ค่อนข้างดีครับนะครับ เวลาเย็บปมไหมอาจจะระวังนิดนึงที่ไม่หนาจนเกินไป ไม่ตึงรั้งจนเกินไปนะครับ ไหมที่เย็บครับเป็นลักษณะของไหมละลาย โดยเฉลี่ยผมก็จะบอกคนไข้ว่าประมาณสัก สามถึงสี่ อาทิตย์นะครับนะครับไหมก็จะค่อยๆ เปื่อยแล้วก็หลุดออกไปได้เอง ครั้นเวลากลับมาตรวจเช็คในช่วง สามถึงสี่ อาทิตย์ บางครั้งถ้ายังคาอยู่ก็อาจจะมีตัดไหมบ้างนะครับ เทคนิคตัวหนึ่งในการที่จะลดอาการบวมครับก็คือรีดเลือดที่อยู่ใต้ flap ครับ หนึ่ง เลือดก็จะไม่คั่ง สอง flap จะเข้าไป adhere กับ bone มากขึ้น เช็คแผลครับสามที่ผมนัดกลับมาเช็คแผลผลลัพธ์ค่อนข้างดีถึงดีมากนะครับ จากนั้นครับรอ สี่ เดือนครับ รอพูดง่ายๆรอ bone คนไข้มี mature มากขึ้นจาก bone ที่ graft เปิด flap จะเห็นนะครับ เราได้ new bone ค่อนข้างดี ผมก็เลยอยู่ในภาวะที่เปิด flap ใส่ healing abutment เพื่อสร้าง gingival former ให้เหมาะสม เย็บ พิมพ์ปาก แล้วทำ temporary crown ครับ จากนั้นทิ้งไว้ หก อาทิตย์ soft tissue เริ่ม heal ดีครับ เราก็กลับมาทำ final restoration เราทำ digital impression ด้วยการทำสแกนนะครับ เราใส่ scan body ต่อนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ตัวนี้เข้า lab งานปัจจุบันจะง่ายขึ้นครับ สีสันเราก็สามารถดูจากไฟล์สแกน ชิ้นงานจาก temporary มาสู่งานตัวจริงครับ เราเปิดรู access hole screw ทางด้าน palatal ครับ เพื่อเป็นช่อง service เวลาแก้ไขต่างๆ เพราะฉะนั้นในแง่ความสวยงามด้าน labial จะเต็มที่ครับ สังเกตเหงือกครับ เหงือกใหม่ที่ได้มีความหนาเหมาะสม มีคุณภาพที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นงานที่ทำออกมาเราก็จะมีลักษณะของสภาพเหงือก แล้วก็สภาพของชิ้นงานจาก temporary ไปสู่ final ได้ความสวยงามค่อนข้างใกล้เคียงฟันธรรมชาติมากครับ
แต่พออาจารย์หมอบอกเนี่ยเดี๋ยวจะได้แล้วนะเดี๋ยวเนี่ยเจ็ดเดือนแล้วระยะเวลาที่เรารอมา พอเราได้ฟันรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนเหมือนได้เกิดใหม่ มีความมั่นใจในการออกไปทำงาน รู้สึกตื่นเต้นด้วยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก่อนที่จะมา ขั้นตอนสุดท้าย พอคุณหมอทำมาแล้วแบบงานละเอียดมากแล้ว สวยจนไม่รู้ว่าอันไหนคือฟันฟันจริงฟัน รากฟันเทียมหรือฟันจริง เพราะว่ามันมันสวยจนแบบเรา เรียกความมั่นใจมาร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปเราจะใช้ชีวิตแบบ drive ไปข้างหน้าอย่างอย่างมีความสุขแน่นอนแล้วเชื่อมั่นอาจารย์มงคลด้วยครับ